เพชรพระอุมา แฟนละครช่อง7สีมีหวังที่จะได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนวนิยายเรื่องเพชรพระอุมานะครับเพชรพระอุมานะครับผมเป็นนวนิยายของคุณพนมเทียนนะครับซึ่งลิขสิทธิ์เนี่ยเคยอยู่กับทางช่อง7สีนะครับผมเมื่อ6ปีที่แล้วจนสิ้นสุดสัญญานะครับผมในเดือนกันยายนที่ผ่านมาตัวของคุณผาดภาสิกรนะครับผมซึ่งเป็นทายาทของคุณพนมเทียนเนี่ยเคยออกมาตอบคอมเมนต์ของแฟนคลับนะครับที่มาถามเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของทางช่อง7นะครับผมว่ายังอยู่กับทางช่อง7ไหมหรือขาดไปแล้วนะครับคุณผาดภาสิกรเนี่ยก็ได้ตอบว่าเรื่องเพชรพระอุมานะครับผมลิขสิทธิ์6ปีนะครับได้ขาดไปตั้งแต่สิ้นเดือนกันยายนครับเขาไม่ได้แจ้งว่าจะขอต่อสัญญามาผมเองก็งงๆอยู่แต่คิดว่าไม่น่าจะทำแล้วล่ะอันนี้คือคอมเมนต์นะครับผมเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับของคุณผาดภาสิกรซึ่งเป็นทายาทของคุณพนมเทียนนั่นเองนะครับและเมื่อไม่นานที่ผ่านมานะครับผมก็เห็นว่าทางคุณอาร์มอิสระนะครับซึ่งเป็นผู้เขียนของค่ายโคลิเซียมเนี่ยมีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องเพชรพระอุมานะครับมันเลยทำให้แฟนละครเนี่ยสงสัยว่าเอ๊สรุปเนี่ยต่อลิขสิทธิ์หรือเปล่าหรือยังจะทำอยู่ไหมหรือไม่ทำอยู่หรือเปล่านะครับผมเลยทักหาคุณอาร์มอิสระนะครับผมใน Facebook นะครับถามเกี่ยวกับว่าเพชรพระอุมาเนี่ยยังสร้างอยู่หรือเปล่าคุณอาร์มนะครับเขาก็ตอบกลับมาว่ารอให้ช่องตอบเองได้ไหมครับเพราะช่วงนี้อยู่ในช่วงที่อาจารย์ท่านเสียผมไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่แต่เปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้ดูกันครับ คุณอาร์มเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้ช่องเนี่ยออกมาตอบเองมากกว่าช่วงที่ผมทักไปถามนะครับผมเป็นช่วงที่อาจารย์พนมเทียนเนี่ยเพิ่งเสียนะครับอันนี้ถ้าผิดกาลเทศะเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยอยากรู้แล้วก็แฟนๆนวนิยายเนี่ยก็อยากรู้ว่าจะยังจะสร้างอยู่หรือเปล่านะครับและช่องเนี่ยต่อลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่คุณอาร์มเนี่ยก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์สูงนะครับผมที่จะได้ดูซึ่งทำไมผมถึงทักหาคุณอาร์มอิสระเพราะว่าข่าวเรื่องจะสร้างเป็นละครเนี่ยมีค่ายเดียวเลยนั่นก็คือค่ายโคลิเซียมนั่นเองนะครับซึ่งมีข่าวว่าเข้าไปคุยเกี่ยวกับการทำนวนิยายเรื่องเพชรพระอุมาเนี่ยหลายครั้งและมีข่าวแต่กับค่ายโคลิเซียมเท่านั้นซึ่งก็เลยมีเปอร์เซ็นต์สูงที่ว่าค่ายที่ทำเนี่ยคงจะเป็นโคลิเซียมนั่นแหละและคนที่เขียนบทก็น่าจะเป็นคุณอาร์มอิสระนั่นเองนะครับเมื่อคุณอาร์มบอกว่าเปอร์เซ็นต์สูงที่ได้ดูก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนการเขียนบทนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ถามต่อนะว่าอาจทางช่องต่อลิขสิทธิ์หรือเปล่าหรือยังหมดอยู่หรือยังเขียนบทหรืออะไรนะครับเพราะว่าพอคุณอาร์มตอบมาอย่างนี้ผมก็เกรงใจนะครับผมก็เลยขอบคุณคุณอาร์มไปเอาเป็นว่าแฟนละครช่อง7สีนะครับผมมีหวังที่เรื่องเพชรพระอุมาเนี่ยจะถูกทำเป็นละครกันนะถือว่ายังมีหวังอยู่นะครับ เพชรพระอุมานะครับผมก่อนที่ลิขสิทธิ์เนี่ยมาอยู่กับทางช่อง7สีนะครับผมท่านมุ้ยนะครับผมก็เคยวางโครงเรื่องไว้นะครับที่จะทำเป็นภาพยนตร์แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ทำนะครับเนื่องด้วยจากการทำเพชรพระอุมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากด้วยนวนิยายเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะยาวและองค์ประกอบเนี่ยเยอะการใช้ CG หรือการทำสถานที่ให้มันเหมือนกับนวนิยายเลยเนี่ยค่อนข้างที่ยากและไม่ว่าก็จะเป็นการล่าสัตว์ในเรื่องนะครับผมเป็นเรื่องที่คนไทยเราเนี่ยหรือพวกกรมส่งเสริมวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะยอมรับได้ยากนะครับและด้วยงบประมาณที่ค่อนข้างน่าจะสูงก็เลยไม่ได้ถูกสร้างนะครับแต่เพชรพระอุมานะครับผมเคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้ว1ครั้งในปีพ.ศ. 2514 นะครับเดี๋ยวผมจะขออ่านเรื่องย่อภาพยนตร์ให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังนวนิยายหรือยังไม่เคยอ่านนวนิยายชุดเพชรพระอุมาเนี่ยพวกคุณจะได้ฟังเรื่องย่อแบบย่อๆจะได้รู้ว่าเนื้อหาเป็นยังไงนะหม่อมราชวงศ์เชษฐาวราฤทธิ์หม่อมราชวงศ์ดารินวราฤทธิ์และพันโทชัยยันอนันตรัยมีความมุ่งหมายจะไปตามหม่อมราชวงศ์อนุชาวราฤทธิ์ซึ่งเป็นน้องชายกลางของเชษฐาเหตุเพราะอนุชามีเรื่องทะเลาะขัดแย้งกับเชษฐาและหนีเตลิดเข้าป่าหายไปทั้งหมดไปขอความช่วยเหลือจากอัมพลซึ่งเป็นผู้จัดการบริษัทไทยไวไลท์เพื่อให้ช่วยหาพรานนำทางเข้าป่าลึกอัมพลมั่นใจในคนคนหนึ่งคือรพินทร์ไพวันซึ่งขณะนั้นได้นำสัตว์ป่าที่จับมาส่งที่บริษัทพอดีทันทีที่ดารินเห็นได้แสดงความดูถูกรพินทร์ไม่มั่นใจในตัวรพินทร์ว่าจะเป็นพรานที่แข็งแกร่งอย่างที่อัมพลว่าไว้เพราะรพินทร์เป็นคนรูปร่างเล็กไม่ใหญ่โตสมกับเป็นพรานป่าอย่างดารินได้วาดฝันแต่เหตุการณ์เฉพาะที่อุบัติขึ้นในระหว่างนั้นทำให้ดารินทึ่งและกลับใจเมื่อเสือลายพาดกรตัวหนึ่งที่จับมาได้อาละวาดทลายกรงหลุดออกมาอัมพลห้ามทุกคนไม่ให้ยิงเสือตัวนั้นเพราะเกรงว่าจะถูกคนงานซึ่งกำลังหนีแตกตื่นหน้าที่ล่าเสือจึงตกอยู่กับรพินคนเดียวด้วยชั้นเชิงที่หักกันระหว่างเสือกับสิงห์รพินล่าเสือตัวนั้นสำเร็จทำให้เชษฐาและชัยยันพึงใจในตัวรพินมากได้อ้อนวอนให้รพินเป็นพรานป่านำเข้าป่าลึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุ่งสู่เขาพระศิวะซึ่งรพินชำนาญทางไปสู่ชุมเพชรพระอุมาด้วยเมื่อขบวนเดินทางมุ่งหน้าไปสู่เขาพระศิวะอันไกลโพ้นทั้งหมดได้เผชิญหน้ากับแง่ทรายกะเหรี่ยงป่าซึ่งมากไปด้วยความลึกลับแง่ทรายโจรกะเหรี่ยงซึ่งเคยโจมตีค่ายตำรวจชายแดนของรพินไพวันแตกมาแล้วแต่ครั้งนี้แง่ทรายเข้าร่วมเป็นพรานนำทางด้วยรพินไม่เข้าใจว่าแง่ทรายจะมาไม้ไหนแต่ดารินเมื่อรู้ว่าแง่ทรายเป็นไม้เบื่อไม้เมากับรพินก็ตกใจยุให้เชษฐาพี่ชายรับแง่ทรายไว้ร่วมคณะด้วยในระหว่างทางเข้าสู่ป่าหล่มช้างดารินเห็นลูกช้างก็พอใจ แต่รพินขัดคอไว้ไม่ให้แตะต้องดารินไม่เชื่อรพินไปแอบขอให้หนามอินช่วยจับลูกช้างตัวนั้นไว้อินตามจับลูกช้างเข้าไปในป่าช้างก็เผชิญหน้ากับไอ้แหว่งจากโขงช้างที่ดุร้ายที่สุดจึงถูกไอ้แหว่งฆ่าตายเชษฐาสั่งให้หยุดเดินขบวนเดินทางและตกลงกับรพินขอนั่งห้างล่าไอ้แหว่งแต่ไอ้แหว่งฉลาดกว่าเชษฐาคืนนั้นมันกับพวกไม่ได้หวนกลับมาทางคณะเดินทางหากมุ่งหน้าเข้าทลายหมู่บ้านกะเหรี่ยงของโต๊ะถะจนแหลกรานเชษฐาเปลี่ยนแผนใหม่ใช้วิธีระเบิดดักไอแหว่งแต่แล้วตัวของเชษฐาเองกลับถูกระเบิดตัวเองจนบาดเจ็บสาหัสอาการของเชษฐามีแต่ทรุดลงเพราะเสียเลือดไปมากเลือดของเชษฐาเป็นเลือดกรุ๊ปพิเศษไม่เหมือนใครไม่ว่าจะเป็นตัวของดารินชัยยันรพินตลอดจนลูกหาบทั้งหมดดารินซึ่งเป็นหมอพอจะช่วยชีวิตของพี่ชายก็สิ้นหวังจนกระทั่งแง่ทรายเสนอตัวว่าเขามีเลือดกรุ๊ป AB negative ทำให้ดารินลิงโลดใจถึงกับเข้ากอดแง่ทรายเพราะเชษฐาเองก็มีเลือดกรุ๊ปนั้นเลือดแง่ทรายช่วยชีวิตเชษฐาไว้ได้อย่างหวุดหวิดดารินสำนึกตัวเองอยู่เสมอว่าตัวนั้นบาปเพราะความที่ต้องการลูกช้างทำให้พานอินต้องเสียชีวิตรับอาสาไปล่าไอแหว่งเองซึ่งดารินก็ทำสำเร็จแต่การล่าช้างล้มช้างอันเป็นสมบัติของเจ้าป่าหัวไซทำให้เกิดอาถรรพ์ฝนตกใหญ่พายุจัดทำให้น้ำท่วมป่าพวกคณะเดินทางไปยังเขาพระศิวะประสบกับความวิบัติแห่งชะตากรรมถูกน้ำป่าซัดเซกันไปคนละทิศคนละทางดารินและละพินหลงไปทางหนึ่งระหว่างทางที่เดินป่าด้วยความลำบากไปด้วยกันทั้งสองได้สนิทสนมกันเห็นใจกันจนเงาและร่องรอยแห่งความรักปรากฏขึ้นที่ดวงตาและดวงใจของคนทั้งสองในที่สุดการต้อนรับจากหัวหน้ากะเหรี่ยงใหญ่ที่ชื่นชมในตัวดารินซึ่งสามารถล้มไอ้แหว่งเป็นอันธพาลตัวร้ายนั้นได้ชาวกะเหรี่ยงจึงจัดงานเลี้ยงมโหฬารขึ้นต้อนรับคณะเดินทางและในวันส่งหัวหน้ากะเหรี่ยงก็ได้ชี้ทางซึ่งชดประชากรและคุณชายอนุชาได้เดินทางหายเข้าไปให้รพินและเชษฐาได้ทราบทุกคนจึงมุ่งหน้าใกล้เข้าสู่ขุนเขาพระศิวะอันเป็นที่สิงสถิตอยู่ของเพชรพระอุมาได้เผชิญกับมหันตภัยและความลี้ลับอันอัศจรรย์และน่าสะพรึงกลัวตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของพวกผีดิบทั้งหมู่บ้านและเผชิญหน้ากับงูยักษ์หัวเท่ารถไฟอ่ะโอเคนะครับเรื่องย่อค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาที่ซับซ้อนเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับตัวของหม่อมราชวงศ์เชษฐานะครับกับหม่อมราชวงศ์ดารินและพันโทชัยยันนะครับเขาเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่จะตามหาหม่อมราชวงศ์อนุชาซึ่งเป็นน้องชายคนกลางของเชษฐานะครับที่ทะเลาะกันแล้วก็หายเข้าไปในป่านะครับทั้ง3คนนะครับผมจึงไปขอความช่วยเหลือจากอัมพลนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการบริษัทไทยไวไลท์นะครับอัมพลเนี่ยมั่นใจในตัวพรานคนหนึ่งที่มีชื่อว่ารพินไพวันนะครับรพินไพวันเนี่ยเขาเป็นพรานล่าสัตว์นะครับผมแต่ตัวของดารินเนี่ยไม่ไว้ใจ ในตัวของละพินแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับผมเมื่อมีเสือตัวหนึ่งนะครับที่ละพินเนี่ยจับมาได้หลุดออกมานะครับผมและละพินเนี่ยก็ทำการจัดการกับเสือตัวนี้ทำให้ทั้งเชษฐาและชัยยันนะครับพึงพอใจในตัวของละพินและขอร้องให้ละพินนะครับผมพาพวกเขาเนี่ยเข้าไปในป่าเพื่อตามหาอนุชาน้องชายคนกลางนั่นเองซึ่งขบวนเดินทางเนี่ยต้องมุ่งหน้าเข้าสู่ชุมเขาพระศิวะอันไกลโพ้นนะครับทั้งหมดเนี่ยได้เผชิญหน้ากับแง่ทรายที่เป็นกะเหรี่ยงป่านะครับมีความลึกลับซึ่งแง่ทรายเนี่ยเป็นโจรกะเหรี่ยงที่เคยตีกับค่ายตำรวจของละพินมาแล้วนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยแง่ทรายนะครับผมเข้ามาร่วมเป็นพานนำทางด้วยละพินเนี่ยก็ไม่ได้ไว้ใจแง่ทรายนะครับผมเพราะว่าเขาเคยขัดแย้งกันซึ่งไม่รู้ว่าแง่ทรายเนี่ยจะมาในไม้ไหน ในขณะที่เดินทางเข้าสู่ป่าหล่มช้างนะครับดารินเนี่ยเห็นลูกช้างเนี่ยก็พึงพอใจนะอยากจะเล่นนะครับผมแต่ละพินเนี่ยขัดคอไว้ว่าอย่าไปแตะต้องมันดารินเนี่ยไม่เชื่อละพินนะครับและขอให้พานหนามอินนะครับจับลูกช้างตัวนั้นมาอินเนี่ยตามลูกช้างตัวนั้นเข้าไปในป่าช้างนะครับผมเผชิญหน้ากับไอ้แหว่งที่เป็นจ่าโขงช้างนะซึ่งมีความดุร้ายและอินเนี่ยก็ถูกไอ้แหว่งนะครับฆ่าตายเชษฐานะครับผมจึงสั่งให้ขบวนเนี่ยหยุดเดินทางเพื่อตามล่าไอ้แหว่งนะครับโดยมีการใช้วิธีวางระเบิดนะครับผมแต่แล้วเนี่ยเชษฐาก็กลับถูกระเบิดของตัวเองจนอาการบาดเจ็บสาหัสนะครับและเสียเลือดมากและคนที่มีเลือดกรุ๊ปเดียวนะครับผมกับเชษฐานั่นก็คือแง่ทรายนั่นเองดารินนะครับผมเผลอโอบกอดแง่ทรายเข้าไปเพราะว่าคิดว่าแง่ทรายเนี่ยเป็นคนที่ช่วยชีวิตเชษฐาเอาไว้ด้วยความที่ดารินนะครับผมคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนผิดที่ให้พานอินนะครับผมไปจับลูกช้างตั้งแต่แรกเธอเลยขออาสาล่าไอแหว่งด้วยตัวเองนะครับผมและเธอเนี่ยก็ทำสำเร็จโดยการจัดการไอแหว่งได้ราบคาบนะครับแต่การที่เธอเนี่ยล้มช้างอันเป็นสมบัติของเจ้าป่าหัวไซนะครับทำให้เกิดอาถรรพ์ขึ้นในป่าไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักพายุจัดน้ำท่วมป่านะครับทำให้คณะเดินทางเนี่ยถูกน้ำป่าซัดแล้วก็แตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางนะครับดารินกับละพินนะครับผมหลงไปทางเดียวกันเมื่อได้เดินทางและลำบากไปด้วยกันเนี่ยดารินกับละพินนะครับผมจึงเริ่มก่อเกิดความรักปรากฏขึ้นมาในที่สุดนะครับผมพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ได้เจอกับหัวหน้ากะเหรี่ยงใหญ่นะครับซึ่งชื่นชมในตัวดารินนะครับผมที่โค่นล้มไอแหว่งได้เขาจึงจัดงานเลี้ยงใหญ่โตมโหฬารนะครับผมต้อนรับคณะเดินทางและในวันส่งนะครับหัวหน้ากะเหรี่ยงเนี่ยก็ได้ชี้ทางซึ่งได้บอกว่าชดประชากรและคุณชายอนุชานะครับได้เดินทางหายเข้าไปให้รพินกับเชษฐาเนี่ยได้ทราบนะครับทุกคนเนี่ยจึงมุ่งหน้าเข้าไปสู่ขุนเขาพระศิวะนะครับซึ่งเป็นที่สถิตของเพชรพระอุมาและได้เผชิญกับมหันตภัยและความลี้ลับอันน่าสะพรึงกลัวนะครับผมซึ่งตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของพวกผีดิบและก็เผชิญกับงูยักษ์ที่หัวเท่ากับขบวนรถไฟกันเลยทีเดียวโอ้โหเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยค่อนข้างที่จะประจนภัยมากๆเลยนะครับถือว่า น่าดูนะ มีตัวละครหลักๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะ พวกคุณก็ลองคิดกันดูแล้วกันว่าถ้าสมมุติว่ามาทำเป็นละครนะครับผม ใครจะมารับบทเป็นละพินไพวัน ใครจะมารับบทเป็นดาริน ใครจะมารับบทเป็นแง่ทราย ใครจะมารับบทเป็นเชษฐาและชัยยัน ก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะ อันนี้ก็เรามาพูดถึงการดำเนินการสร้างเรื่องเพชรพระอุมานะครับว่ายังมีโอกาสที่เราจะได้ดูอยู่อ่ะโอเค ถ้าเนื้อหาตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป